เพื่อสมเด็จพระสันตะปาปาและบรรดาพระสังฆราช จะได้ปฏิบัติพันธกิจในการนำพระศาสนจักรเป็นสักขีพยานถึงพระคริสตเจ้าและทำให้พระนามของพระองค์เป็นที่รู้จักแก่นานาชาติ ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อคริสตชนที่ถูกเบียดเบียนและผู้ได้รับความอยุติธรรมในสังคมจะได้รับพละกำลังในการให้อภัยถ่อมใจ ยอมรับความทุกข์ยากและมีความภาคเพียรจนถึงที่สุดโดยเชื่อว่าพระเจ้าประทับอยู่ด้วยและจะทรงเปลี่ยนความทุกข์ให้กลับเป็นความสุขนิรันดรสำหรับเขาในสวรรค์ ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อเพื่อนมนุษย์ที่ถูกทอดทิ้งโดยเฉพาะเด็กกำพร้าที่ไม่ได้รับความรักความเอาใจใส่ ขอให้เขาได้รับความบรรเทาใจ และมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าสำนึกว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเขาเสมอแล้วพยายามสุดความสามารถที่จะก้าวเดินหน้าต่อไป ให้เราภาวนาโปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อผู้ที่ไม่อาจจะมาร่วมชุมนุมกันกับเราในวันนี้ได้เพราะสุขภาพไม่อำนวยหรือเพราะความจำเป็นอื่นๆที่ความรักเรียกร้องให้ต้องอยู่ดูแลผู้อื่นเช่นผู้ป่วยผู้พิการที่ช่วยตนเองไม่ได้โปรดให้เขาได้รับผลของพิธีบูชาขอบพระคุณนี้ด้วย ให้เราภาวนาโปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อเราแต่ละคนได้ตระหนักถึงความอ่อนแอของตนอยู่เสมอจะได้มีใจเมตตาสงสารเพื่อนพี่น้องและมีใจกว้างให้อภัยแก่ผู้ทำผิดต่อเรา ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า